ไปไหนกัน ตามไป
โอ้วันนี้วันหยุดเลยไปไหนกันนะเดี๋ยวตามมาดูนะคะเพราะว่าพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ อัปเดตของวันนี้เลยนะคะว่าสถานที่เที่ยว มีอะไรบ้างเนาะ
ตามกันไป
ไปเลย let's go ดูบรรยากาศนะคะใกล้ถึงจุดแรกแล้วนะคะ ก็จากนครนายกนะคะมาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ขี่มาเรื่อยๆนะคะ ดูเส้นทางบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่า วันนี้ พาครอบครัว ไปไหน โอ้โหดูนี้ น่าจะเป็นน้อยหนาไหม ข้าวโพดน้อยหนานะคะ สวนน้อยหนาสวนข้าวโพด บรรยากาศสดชื่นนะคะบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราค่อยมา ถึงจุดเช็คอินแล้วเดี๋ยวเรา
ดูไปเรื่อย
ค่อยมาดูกันนะคะว่า เราจะไปที่ไหนกันที่แรกนะคะตอนนี้ก็ หิวข้าวนะคะหาที่กินข้าวก่อน เดี๋ยวเราไปหาที่กินข้าว กันก่อนนะคะ ค่ะไปกันเลย และก็ถึงแล้วจุดเช็คอินที่แรก ถึงแล้ว เด็กๆลงมากันได้แล้ว
ๆไปเรียกฮะ
จุดเช็คอินที่แรกนะคะดู บรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็มาถึง นี่นะคะ ทาราคาเฟ่
เอ๊ะรถมา
ทาราคาเฟ่นะคะ อัปเดตวันนี้นะคะวันที่4 เมษายนนะคะ
เนสหลับอะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวก็ตื่นแล้วมั้ง อัปเดตวันนี้วันที่4 เมษายน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงไป
อันนี้แบบโอ้ โหมึงอุ้มลูกมึงก็อุ้มไม่เป็นเนาะ
ทาราคาเฟ่
ส่งมาไม่ถนัด
<laughs>
แต่เลย
ตัวน้อยหลับตัวน้อยหลับ พอถึงที่เที่ยวตัวน้อยหลับ
เที่ยวจะน้อยหลับอ่ะโอ้ย
คอตกคอห้อยเลย เอาเจ้าลง นะดูไหมดูหน้าดิ
หน้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงคอ
ก็หันดิ
อ้าวใน
เอ้าแมสอยู่ในรถแม่
ทีนี้ในรถมี
ในรถเน็ตมีแมสไหมเอามาให้น้องอันนึง
แมสไหม เอา ให้นาดาด้วย
หลับห้อยเลยเมื่อกี้ยังสนุกสนานไหนถ่ายหน้าสิ
ได้ ได้
โอ้ย
ดาครับไปเที่ยวกันเร็ว ดา ไม่สนใจเลยจะนอนอย่างเดียวเลย
จะนอนอย่างเดียว เพราะว่านอนตี 3ไง
หรอ
ใช่
แป้งนอนตี 3เลยเหรอโอ้โหลูก
ถึงแล้วนะคะลูกทาราคาเฟ่ แถมแถม
อะไรอ่ะ
ฮะ
กาแฟร้านกาแฟ
ร้านอาหาร
เช้า
ริมน้ำตก ร้านกาแฟ
เล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหมลูก
อาหาร รู้สึกว่าแต่ละคนนี่นอนตี 4ตี 5กันหมดนะตี 3ตี 4ตี 5ไล่ไล่กันมา สภาพก็จะเป็นอย่างแบบนี้
คือมันไม่เตรียมมันก่อนไง
ฮะ ไม่ได้เตรียมกันก่อนไงก็คุณแม่ชอบเซอร์ไพรส์ไง
ต่อไปแล้วหนูก็นอนดึกไง
หนูก็นอนดึกไง
แล้วก็ตื่นกันตั้งแต่6 โมง หนูก็นอนตี 5:30โอ้ย
หนูก็นอนตี 5
หัวจะปวด
หัวจะปวดไม่ต้องปวดเลย หัวจะปวดนะคะ
เช้านอนตีอะไร
เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายกันริมน้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ เท่านี้ก่อน
เอ๊ะที่เราเคยมาปะ
ไม่เดี๋ยวเราก็เท่านี้ก่อนเนาะบ๊ายบายก่อนพี่ปัดบ๊ายบายกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวไปถ่ายกันริมน้ำอีกทีหนึ่งนะคะทาราคาเฟ่นะคะจุดเช็คอิน ที่แรกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในทาราแล้วนะคะยังไม่ถึงโต๊ะที่นั่งทานอาหารนะคะเดี๋ยวเขาให้เลือกจุดนะคะ แต่ว่าเข้ามาในนี้บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็มี ไดไอซ์ตลอดทางเลยนะคะไดไอซ์ ทำให้บรรยากาศสดชื่นนะคะเป็น ด้วยหมอกหมอกนะคะหมอกควันนะคะ นี่ดูนะคะ อากาศเย็นมากเลยวันนี้นะคะ ดูแล้วสดชื่นไปหมดเลยนะคะ อันนี้ ตัวน้อยก็เล่นฟองสบู่แล้วนะคะเล่นฟองสบู่ สนุก สนุกสนุกเล่นฟองสบู่ ให้ป๋าเป่าให้สวยให้ป๋าเป่าให้แล้วลูกเล่นฟอง ลูก
เฮ้ยเป่าได้ด้วยอ่ะ
ให้ป๋าเป่า ให้ป๋าเป่าให้โอ้ยสนุกสนุก สนุกไหม แม่พามาเที่ยวสนุกไหม โอ้ยสนุกใหญ่ นี่นะคะ มีน้ำตกจำลองด้วยนะคะ ด้านหลังสวย น้ำตกจำลองสวยมาก เดี๋ยวเราไป
น้องเน็ตไม่มีไอ้รองเท้าผ้าใบให้ลูกเหรอน้องเน็ต
ดูที่พักก่อนนะคะ เราต้องไปดูที่พักก่อน
เออ ฮะ เอามาไหม ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วเรา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ตามไปดูนะคะ วิวสวยแค่ไหน bye bye ก่อนที่รัก bye bye ก่อนจ้า bye bye นี่นะคะ วิวที่ นั่งทานนะคะ นี่ทาราคาเฟ่เขาใหญ่นะคะ วิวบรรยากาศเย็นสดชื่นนะคะ นั่ง ทานอาหารริมน้ำตกนะคะริมน้ำตก วันนี้น้ำจะสี ออกขุ่นๆหน่อยนะคะ แต่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกดังดังเลยนะคะ น้ำก็ ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีเรือนะคะ แต่ว่าเหมือนไม่มีที่พายเขาอาจจะไม่ได้ให้พายเล่นนะคะ อันนี้เราก็มา นั่งคอย ทานอาหารนะคะ จุดเช็คอินที่แรกนะคะ ทาราคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็ตัวน้อยก็เริ่มสำรวจ เริ่มลงไปสำรวจแล้ว ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน bye bye หน่อยเร็ว bye bye กล้องหน่อย bye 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 เต้นด้วย ดึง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 เต้นด้วยเร็ว
หมดแล้วค่ะ ผิดค่ะผิดค่ะ ฟ้าอันนี้เดี๋ยว
ท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้ำเริ่มมาแล้วเนาะ
อ๋อเดี๋ยวอาหารเขาเดินมาส่งอันนี้เขาให้หยิบมาก่อน
อ๋อ อันโอ้โหน้ำน่าทานมากเลย
แม่มันเห็นหน้าหนูไหม
ไม่เห็นเห็นน้ำแม่ถ่ายน้ำ นี่นะคะ ของทาราคาเฟ่นะคะ น้ำนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ ถึงแล้วจุดเช็คอินจุดที่สองนะคะ โบนันซ่าเขาใหญ่ ถึงแล้วนะคะ โบนันซ่าเขาใหญ่
นี่เหรอทางนี้เหรอ
ไปเลย ลอดอุโมงค์ไปเลยไปเลยโบนันซ่าเขาใหญ่
มึงไม่ได้ถือร่มนานไอ้เหี้ย
ฮะ
ไม่ได้ถือร่มนาน ให้ตายเถอะ
โบนันซ่าถึงแล้วนะจ๊ะ สวนสัตว์ โบนันซ่าเขาใหญ่ ของเขาไปเรียกอาหารสัตว์
นี่มันแรกไหนสัตว์ได้
จุดแรกก็ม้าแคะ
ระวังมันกัดนะ
เฮ้ยโอ้ยไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยจับเลยจับเลย
ไม่กลัวมันเลย
โอ้ตัวนี้สวยขาว
เฮ้ยตัวนั้นสวย
นี่
อันนี้น่าจะเป็นม้าโพนี่ปะเนี่ย
มาพอนี่มาพอนี่มาพอนี่นี่
ม้าโพนี่
นี่นี่นะครับปล่อยแล้วนี่ปล่อยแล้วนี่นี่นี่
นี่ม้าโพนี่ ม้าโพนี่ ไม่มีอาหารรอแป๊บหนึ่ง พี่ปะ ป้าไปไหน นู่นม้าโพนี่อยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าม้าโพนี่เนี่ย นู่นตัว นี้แล้ว
ระวังมันกัดนะคะ
อุ้ยทำไม ม้าน้อยมากเลย
ครับ อันนี้มา
เพชร
ขายนมครกหมาขายนมครก
ฮะ
หมาขายนมครก
อะไรม้าไข่นมครก
มาแค่
โถ่เอ้ย ไข่นมครก ไม่
มันก็แค่เกินเนี่ย
เออ
จะเท่าหมาเลย
ยังว่าอยู่
ตัวหมาเลย
ม้าสายพันธุ์ใหม่เอามาไข่นมครก
เออหมาขายนมครก
หนูก็กินหนูก็กิน
แล้วมันกัดนะคะ
ได้พาวเอ้ยเอามาให้ใกล้ๆห้วยเอากิน
ดูก็กิน
เอาให้พาวถึงโอ้เขาก็
แล้วเราถือกัน
เหมือนก็ไม่มีฟันหรือไง
แก่เหรอ
มันเคี้ยวยากอ่ะ
อุ้ยคนนี้ก็อยากจับไม่อยู่เลยเหมือนกัน
อืม
นี่จะกองเขา
ไม่ใช่หมาบ้านเรานะลูก
เอ้ย ยื่นให้เราได้ยื่นให้ได้เลย
ไม่ใช่หมาบ้านเรานะลูก
ตัวนี้ลำไยเนี่ย
นี่ เออเหมือนเลย อันนี้ไปให้จระเข้เลย
โอ
เล็กเกินเนี่ย
้ย
เห็นป่ะ
แต่ว่า
เขาอ้วนนะ
เขาเดินเขาได้กินทั่วถึงอะเนาะดูดิ
ใครมาไม่เขาน่ารักไง
โอ้
น่ารักเหมือนกันเลย
เหมือนลำไย
เดี๋ยวมันติดเอา
เหมือนลำไยบ้านเราเหรออย่าไปเข้าข้างหลังมันนะ
มีโซ่ไหม
โอ้ ตัวนี้สวยอ่ะ
อืม
พี่ดาวไปรูปเขาอะไป
เขาถีบอ่ะ
ก็เดินไปให้มันเตะ
จนได้แล้วมั้ง
เออหมาไม่เตะหรอก
จะเดินไปข้างหลังให้เขาเตะ
นี่นะดาปล่อยปล่อยนี่เดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันครับพี่ปันครับ ไปนี่ไป
ถือไว้ทำไม
โอเคตัวแรกนี่ก็สวยแล้ว
กี่ได้ไหม
ขี่ได้ไหม เดี๋ยวเขาพาวิ่ง
มันเหมือนมันจะเตะนะ
เดี๋ยวเขาพาวิ่ง
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเตะเตะเตะ
เตะเตะเตะไม่ให้ขี่ไม่ให้ขี่ ไม่ขี่จ้าไม่ขี่จ้าโทษนะจ้าไม่ขี่จ้า ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วก็มารับดู เดี๋ยวก่อนค่ะเขาถ่ายรูปจะกระโดด
น่ากลัวเลย ถ้าหลุดมาทำงี้
นะ
คุณนาดานาดาใจเย็น
ดูมีโชว์มาโชว์ด้วย
น่
อุ้มดูไหม
แต่เขาอุ้มไม่ได้
โอ้ย
มามันไม่อยากให้เราถ่ายรูป
เลย
ไม่ใช่เขาจะเอาอะไรไม่เขาจะเอาของกิน
เฮ้ยทำไมหน้ามันอย่างนั้นล่ะ
หน้าเหมือนปัดเลย
อะไรชื่ออะไรอ่ะ กูลังอุตัง
ลิง
ตัวเบลอเลย
ลิง
เขาให้เองเลย
เขาจะเอาของกินมั้ง
กา
เฮ้ยตัวอย่างนี้ถ่ายรูปหน่อยสิ
ไอ้แป้งถือให้ว่านี่เดี๋ยวจะไปให้ลิงตัวนั้น
ดูเขาม
เขา
องเรา
ขอ
อุ้ย
เขิน
ให้เขาขอ
เขาขอ
ทำหน้าเบื่อโลก
เขาขอ
ขออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เข้ามาในกรงนกนะคะ นกก็จะมากินอาหาร เต็มเลย เฮ้ยเขากินกับมือเลยอ่ะอุ้ยเขาเฉี่ยวหัว บินเฉี่ยวหัวไปเลย อะไรร้องอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไอ้เท้าไปไหน
เอ้า
มันงับมือได้เจ็บไหม
เดินมาแล้ว เนี่ยป๊าชอบให้กุ้งใหญ่ๆอย่างเงี้ยแม่
อืม อ่ะแล้วเมื่อกี้ฟลามิงโก้ไปไหน
นู่นเขาก็เดินไปนู่นนู่นลงน้ำฝั่งนู้น
อ๋อ
อ๋อเนี่ยแม่เนี่ยเขาก็มีรังพวกมีรังไว้ให้นะ ไว้ให้ออกไข่นะนู่นนะนู่นนะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เต็มเลยเขาก็ทำรังทำบ้านไว้
ไม่เพราะว่ามันกรงใหญ่มันเหมือนธรรมชาติแบบนั้น
เดี๋ยวต่อไปก็แน่นแหละเนาะ มันก็ออกลูกไปเรื่อยๆ
เขาก็ผสมพันธุ์จับคู่กันเองอะไรอย่างนี้แหละ เวลาลูกเขาใหญ่เขาก็สอนลูกเขาต้องบินมากินอาหารที่นี่อะไรเงี้ย
เออ ดูดิ อันนี้ยังบางๆนะเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวก็แน่น เฮ้ยดูเขากินกับมือเลย
อืม
แต่ทำไมเมื่อกี้มันเขาจิกนะดา
มันนี่มันจะกินถั่วไอ้แมคตะวัน
อ๋อ ดูน้ำดาวดูน้ำดาวย่อง
อ่ะใช่ไหมค่ะ
เราต้องเดินเข้าไปข้างหน้าเขาแล้วก็ยื่นมือเลยเนี่ยยื่นมือเลย
เดินเข้าข้างหลังเขาเขาไม่เห็นหรอก
เนี่ยแล้วนั่งนี่ดิเนี่ยนั่งเนี่ยแล้วนั่งกับพี่พายแล้วยื่นมือเข้าไป
แม่อย่างนี้แม่นี่ไงเขาเข้ารูนั่นไงเขาทำรูนั่นเขาก็เข้าไปไข่
นั่งลงนั่งลง
อ๋อ
นั่นน่ะ
ยื่นมือเข้าไปยืดอยู่เฉยๆเลยนั่นเห็นป่ะ
อืม
กินใหญ่เลย
นกมันน้อยไม่เหมือนที่นั่นอ่ะ
มาทิ่มตาลูกนะ
กินกับมือนับดาแล้ว นั่นมากินอีกแล้ว เห็นเปล่า
หมดยังหมดยังหมดยัง
อยู่ในมือนับดาว หมดแล้ว
นี่แม่ นั่นนะครับที่พ่อจะให้ไปซื้อเนี่ย
อ่า
น่ารัก